กินไรดีวันนี้ ทำเค้กกล้วยหอมกินกันค่ะ
ชั่งแป้งกันนะคะ แป้งสาลี 275 กรัม 275 กรัมนะคะ เบกกิ้งโซดา ผงฟูก่อนค่ะ ช้อนครึ่ง ช้อนชาครึ่ง แล้วก็เบกกิ้งโซดาก็ ช้อนชาครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปร่อนค่ะ เกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วลงไปร่อนค่ะ พักไว้นะคะ เดี๋ยวมาชั่งกล้วยกันค่ะ ชั่งกล้วยนะคะ
กล้วย 350 กรัมนะคะ
275 กรัม
ที่เราชั่งไว้เรามาเติมทีหลังค่ะ ให้ครบ 350 กรัมค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะ 3 ลูก
อย่าลืมนะคะ
275 พอดีพอดี
350 กรัมค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว 20 กรัมพอนะคะ เราไม่อยากกินหวานมากเนาะ แค่นี้ก็ว่าหวานแล้วเนาะ
รวมน้ำตาล
ค่ะ
2 อย่างนะคะเป็น
รวมแล้ว 90 กรัมค่ะ ไม่ต้องหวานมาก
90กรัมค่ะ
มาขยำกับกล้วยนะคะ มีนะคะ ไข่แดง 3 ฟอง น้ำมัน 125 นม 100 กับน้ำมะนาวใส่ไป 10 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ขยำกันก่อนนะคะ ขยำให้เข้ากัน ละเอียดเนาะ เดี๋ยวเราจะตีอีกทีนึงค่ะ ขยำพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตีค่ะ เครื่องตีก็ใช้สปีดสูงเลยนะคะ ตีให้ ขาวเลย ประมาณ 2 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาตีกันนะคะ จะได้ประมาณนี้ ตีกันเลยค่ะ ใส่ไข่แดง ตีไป ใส่ไป สุดท้ายค่ะ ไข่แตกไปหน่อย เราตีฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งค่ะ สลับกับน้ำมัน เราจะใส่แป้งก่อน แล้วก็แป้งเป็น3ส่วนน้ำมัน2ส่วน ใส่แป้งก่อนแล้วปิดท้ายด้วยแป้งนะคะ เราก็จะตะล่อมค่ะ ตะล่อมให้เข้า พอตะล่อมแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันค่ะ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่แป้งต่อค่ะ ตะล่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราใส่แป้งอีกรอบหนึ่งค่ะ ตะล่อมค่ะ ตะล่อมเข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำมันที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายก็จะปิดด้วยแป้งค่ะ แล้วก็พักแป้งไว้10นาที แล้วก็ลงนึ่งกันค่ะ ตะล่อมดีแล้วนะคะ ใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยจ้า ตะล่อมค่ะ ดีเรียบร้อยแล้วเราจะพักไว้10นาที แล้วเราลงนึ่งกันค่ะ แลบไว้นะคะ 10นาที ไว้อุณหภูมิห้องค่ะ พิมพ์เราไม่มีเนาะ เรามีแต่ถ้วย ใช้ถ้วยแทนพิมพ์ค่ะ พิมพ์ซิลิโคนก็เพิ่งทิ้งไป ไม่คิดว่าจะได้ทำ <laughs> ได้สิ เดี๋ยวเราจะใส่นี่แทนค่ะ เรามาตักกันเลยเนาะ จะมีหมดราวนี้ ตักเนาะได้ดูหน่อย เราจะแยกนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่านี่หนา อันนี้ไม่หนา ความสุกมันจะไม่พร้อมกัน แยกนึ่งก่อนค่ะ น้ำเดือดจัด ลงไปเลยค่ะ นึ่งไปค่ะ
นึ่งไปก็ประมาณ 15 นาทีถึง
10-12 นาทีนะคะ
20 นาทีนะคะกว่าจะสุกพอดีเลยค่ะ
หรือนานกว่าจนกว่าจะสุกค่ะ โอ้
15 นาทีผ่านไปนะคะยังไม่สุกดีค่ะ
ยังแฉะ ต้มอีกนิดหนึ่ง
จิ้มแล้วไม้ยังแฉะๆอยู่ก็ นึ่งไปอีก 5 นาทีค่ะ แล้วก็มาเติมฝอยทองกับพิมพ์เล็กของเรานะคะ
ได้แล้วค่ะ จ้ะ น่ากินมากๆ ของเรา
กล้วยหอมพิมพ์เล็กของเราก็ประมาณ
ว้าว หมดแล้ว
15 นาทีค่ะ ก็สุกนำลงมาได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมนึ่งของเราทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เอาไปให้เพื่อนบ้าน1พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ